สวัสดีค่ะลุงคืนค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุมคนทุกท่านครับ
มา ค่ะมาติดตามแนวทางความฝันกับลุงคืนอีกเนาะ
ครับ
หลังจากเว้นไปงวดวังหันเนาะ
ครับครับ
ค่ะได้ยินว่าฝันจังได๋เว้าให้ฟังแหน่คุณลุง
งวดนี้ฝันแปลกครับ ฝันว่ามีจานดาวเทียมในมาโอ้ยจานไอ้มนุษย์ต่างดาวมาเนาะ
ค่ะ
มากับมาเซินเซินเซินบริเวณแถวนี้นะครับข้างๆห้องนี่แหละเออ
อืม
มาเซินเบิ่งมาเบิ่งคนแล้วมันก็วนเวียนอยู่หลายรอบวันซะ
ค่ะ
วนเวียนลงมาบาดนี้ลงมาแล้วบาดมันเป็นคน คือในหนังสือในหยังล่ะตาใหญ่ๆจมูกน้อยๆเออ
อันคือคนในหนังสือนี่คือแบบมนุษย์ต่างดาวบ่หรือจั่งใด
คือมนุษย์ต่างดาวล่ะมันคือมนุษย์ต่างดาวล่ะ
โอ้
แต่ว่า
ค่ะ
ผัดเว้ากันภาษาหูเรื่องได้บาดนี้
เว้าภาษาเรานี่ล่ะ
เว้าภาษาเฮาหูเรื่อง
ค่ะ
ก็ได้ถามกันเด็กห้วย ต่างดาวนี่ก็มีมนุษย์มีหยังมีคือกันแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
เออมีหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวคือกันติล่ะเพิ่นว่าห้วย
ค่ะ
แต่ว่าอันเทคโนโลยีเพิ่นมันสูงกว่าเฮาเพิ่นก็เลยมาเที่ยว
อืม
ท่องเพิ่นว่ามาเบิ่งโลกนี่ล่ะมาเบิ่งก็มีแต่ทุ่งนาแหล้วมาเบิ่งอยู่นี่ลงว่าเออ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นมาหลายคนอยู่เพิ่นลงมานั่น เพิ่นลงมาน่ะสามคน
สามคน
เออแต่เบิ่งอยู่ทั้งมันมีกระจกส่องเบิ่งน่ะมันสี่คน
โอ
เอ้อ
ค่ะ
แต่ว่า มันเป็นภาษาหยังบ่ฮู้แต่ว่าตัวเลขกับตัวเลขอาราบิกเฮาอยู่นั่นมันเป็นตัวเลข285
อยู่ไสคุณลุง
อยู่ในจานดาวเทียมน่ะคือจานนั่นล่ะเออ
โอ้เป็นแบบจานเลย
เออเป็นแบบจานเป็นคือหมวกกันละเออ
บัดนี้คนสี่คนอยู่เทิงหั้นลุงก็เห็น
อยู่เทิงช่องเห็นในกระจกช่องเห็นมันเป็นกระจกคืออันกระจกห้น้ารถหน้าหยังเฮาหน้าเครื่องบินเนี่ยจังซั่น้นะเออ
โอ โอๆๆๆค่ะๆๆเป็นมนๆคือจั่งจานแต่ว่าก็มีโค้งๆกลมๆขึ้น
เออ เออเป็นคือจาน เออมีโค้งแต่ว่าเพิ่นก็มีหนังสือมีสัญลักษณ์เพิ่นอยู่มันก็หลายอย่างอยู่อาจสิมีหลายประเทศคือกันบ่ธงชาติมนุษย์ต่างดาวก็สิมีหลายประเทศคือกันบ่
อื ม โอ้
ลงว่าขึ้นในใจน่ะ
แบบในหนังเลยบ่ลุงเขิน
แบบในหนังเลยนี่มาลงนี่มาลงหน้านี่มาลงหน้าผมไม่ใช่สวยนี่เออ้
โอ
มาขาจังมันก็มีสามขากันเด้มันมามันก็สิคืออัน
ค่ะๆ
คือไฮดรอลิกรถเฮานี่ล่ะรถแบบอัน มีขาจังขาหยังมันย้อนออกมาจังโอ้
อืม แต่ว่าได้มาลงอยู่แม่นบ่ลุง
ลงมาลงคนก็ลงมา
โอ้ บัดนี้คนนี่มนุษย์ต่างดาวเว้าง่ายๆเป็นคือโตเรานี่บ่
คือตัวเฮาแต่ว่าตัวใหญ่สูงกว่าครับ
โอ
อืม้
แบบคนเราเลย
พี่แล้วคุยกับคนเออว่าแต่ว่าลูกก็บ่เคยญาติคือหยังน่ะแล้วเว้าภาษาก็ฮู้จักกันอยู่ว่า
อืม ค่ะๆเว้าแบบภาษาคนเรานี่ล่ะ
เออ ว่าภาษาคนเฮาภาษาอีสานเฮานี่แหละ <laughs> โอ้ยว่าเออ
เสื้อผ้าก็ใส่แบบเรา
เสื้อผ้าก็ เป็นเตียวครับ
โอ้ใส่เตี่ยว
เออเป็นเอามัดไว้แล้วก็เสื้อบ่ได้ใส่
โอ้บ่ได้ใส่เสื้อใส่แต่เตี่ยว
ครับเออเป็นมัดเออทั้งหนังกับทั้งคืออันพวกอัน
อืม
เผาซาไก่หยังซั่นนะเออแบบนั้นเออแบบนั้นนะแบบคนป่าว่านั่น
โอ้แบบนั้น บ่ได้ใส่เสื้อเบิดคุคนเลย
บ่ได้ใส่เสื้อลงมาสามคนนี่
แต่ว่าเป็นผู้ชายเบิด
มันบ่ฮู้คือกันครับมันเป็นหัวโล้นๆมันก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นผู้ชายผู้หญิงเออ
หัวโล้นๆหน้ายาวๆแบบในโทรทัศน์
หน้ายาวเออจมูกน้อยๆหูใหญ่ๆตึงๆ
โอ้ค่ะๆๆแบบนั้นเลย
เออก็เลยบ่ฮู้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะเออก็เลยว่าโอ้ยฝันแปลกๆเนาะวันนี้เนาะว่า
อื มค่ะๆ ฝันแปลกเนาะลุงคืนเนาะ
เออ
โอ้ค่ะ
แต่ว่าอัน ขาจังมันลงมาขาใหญ่สามขามันลงมาตั้งแล้วก็ย่างลงมา
ค่ะ
เออ ลงไปเบิ่ง
บาดนี้ ในความฝันนั่นไปเห็นตัวเลขอยู่ไสลุงคืน
ตัวเลขมันติดอยู่ในข้างๆจานนั่นล่ะมันก็สิมีตัวหนังสือตัวหยังอ้อมไปหมดแต่ว่ามันมีตัวเลขอยู่หม้องเดียวคือตัวเลขมัน285เป็นเลขอาราบิกเฮานี่ล่ะ
อ๋อ อื มค่ะ
เออ
285เนาะที่เห็นเนาะ
285แต่ว่า คนนั้นลงมานั่นมนุษย์ต่างดาวลงมานั่นสามคนอยู่เทิงๆน่ะ
สามคน
อยู่เทิงๆน่ะสี่คนลุงก็ว่าสิเป็นน่าสิเป็น34หรือ 43ไปซั่นนะคิดว่านะ
อื ม 3443กันไว้เนาะ
เออประมาณนั้นล่ะคิดว่า เออ
ค่ะ
ว่าหัวงวดนี้สิมนุษย์ต่างดาวสิมาบอกเลขบ่ก็เลยว่าโอ้ย
อ๋อ ค่ะบ่แน่เดะเนาะลุงคืนเนาะ
เออ แต่ว่าบัดเพิ่นเมื่อเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็มันก็ลอยขึ้นไปเลยได้ลอยขึ้นมานี่มันไหม้เป็นวงกลมเลยอันหญ้าหม้องเพิ่นลงนั่น
ค่ะ ค่ะ
เออหม้องมันรัศมีมันคือสิเป็นความร้อนหยังก็บ่ฮู้นำ
เป็นรอยไหม้ดำๆเลย
เป็นรอยใหม่ๆ บ่ดำแฮงแบบมันคันแม่นอันนี้ก็พอเฮิมๆนะเออ
เป็นกลมๆ
เป็นกลมๆในวงกลมในรัศมีนั่นโอ้ มันมี สารพิษบ่ลุงคิดนำใจคือมันความร้อนบ่ลุงคิดว่านะ
ค่ะ คือเลขศูนย์เลยบ่ลุงคืน
เออคือเลขศูนย์เลยนั่นน่ะ
ฮ้วย 034ก็เป็นไปได้เดะเนาะ
มัน ก็บ่ฮู้คือกันล่ะครับเออแต่ว่ามันเป็นวงกลมนะเออ
โอ้ค่ะ แต่ว่าคัน FC มักก็เอาศูนย์ใส่ก็ได้เนาะค่ะคันบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะลุงคืนเนาะ
ครับครับก็คิดว่าซั่นล่ะ เออ เออแนว
ค่ะ
จังว่า
ฝันเห็นมนุษย์ต่างดาวค่ะ FC
เออนั่นติเออ
เป็นความฝันที่แปลกอีกแล้วลุงคืนนี่เนาะ
แต่ครับผมครับ
คันผู้อยากลองเสี่ยงโชคก็ลองเบิ่งก็ได้เนาะแต่ว่าบ่ได้ฝันเกี่ยวกับเรือนเนาะ
ครับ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  บ่ได้ฝันเกี่ยวกับเมืองครับฝันอยู่ในทุ่งนาเลยครับผม
ค่ะค่ะบ่เป็นหยังเนาะ ค่ะเดี๋ยวก็ติดตามตัวเลขของลุงคืนอีกคือเก่าถ้าฝันก็สิมาตามให้
ครับ
FC อีกเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็ต้นวีคอยู่เนาะลุงเนาะ
ครับครับ ครับผมครับครับครับ
ค่ะเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวจั่งใดก็สิมาหาอีกคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลุงคืนค่ะขอบคุณค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงคืนเนาะค่ะเนาะ285
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
3443ค่ะประจำงวดวันที่17มกราคมพศ2568ค่ะ ฝันเห็นมนุษย์ต่างดาวพุ่นค่ะท่านผู้ชม ขี่ยานมาเลยว่าซั่นเห็นตัวเลขอยู่ในยาน285แล้วก็3443เนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของลุงคืนค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็ซ้ำว่ามีที่ไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางท้องถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้งผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอีหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีผึ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีผึ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ